โกกิวันนี้จะพาทำปูอัดทอดกรอบ เมนูของว่างกินเล่นที่กรอบอร่อย ถูกใจทั้งเด็กและผู้ใหญ่ เราไปลงมือทำกันเลยค่ะ เราเริ่มกันที่นำปูอัดมาฉีกเป็นเส้น ใส่ลงในภาชนะ เตรียมไว้ จากนั้นใส่แป้งประกอบอาหารราโกกิ ตามด้วยสาหร่ายป่น ผงปรุงรส และพริกไทยป่น เคล้าผสมให้เข้ากัน เติมน้ำเย็นจัดเล็กน้อย เคล้าผสมให้เข้ากันอีกครั้ง นำลงทอดในน้ำมันที่อุ่นเตรียมไว้ จนสุกเหลืองกรอบ เสร็จแล้วตักขึ้นพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมัน นำปูอัดจัดลงในภาชนะเสิร์ฟ โรยด้วยต้นหอมซอย รับประทานคู่กับมาโยซีอิ๊วญี่ปุ่น พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะกับเมนู ปูอัดทอดกรอบ เมนูของว่างทำง่าย เตรียมวัตถุดิบไม่ยุ่งยาก ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ แค่มีโกกิซองนี้ก็กรอบอร่อยถูกใจทุกๆคนแน่นอนค่ะ